สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผมโดนตบไม่ได้โดนแตะ เอ็ม นันทวัฒน์คู่กรณีม้าอรนภาคว้าไมค์ตะโกนกลางผับ โดนตบไม่ได้โดนแตะ เหวอทั้งร้าน เอ็ม นันทวัฒน์คู่กรณีกินปูกับม้าอรนภาขึ้นผับที่เชียงใหม่ ยืนยันโดนตบไม่ใช่โดนแตะ จนคนเหวอกันทั้งร้าน เขาต้องการอะไรอีก จากกรณีข่าวใหญ่ที่หลายคนงงตาแตกกับการที่ม้าอรนภาพาเอ็ม นันทวัฒน์ไปศัลยกรรมที่เกาหลีใต้ ซึ่งมีจุดหนึ่งที่ทั้งสองคนทะเลาะกัน และม้าอรนภาก็มือไวตบเอ็มจนหน้าหัน แต่สุดท้ายแล้วก็มีการขอโทษขอโพย ทว่าเรื่องก็ดูไม่จบ เพราะเอ็มก็ยังตั้งใจจะเอาผิดม้า แม้ว่าจะให้อภัยแล้วก็ตาม ซึ่งม้าก็ยืนยันว่าตนเป็นคนมือไว ที่ทำไปนั้นไม่ใช่การตบ แต่คือการแตะเข้าที่ใบหน้า ซึ่งล่าสุดเหมือนความโมโหเรื่องนี้จะไม่จบสิ้น เพราะเอ็มได้ไปเที่ยวผับชื่อดังที่เชียงใหม่ พร้อมขึ้นบูธดีเจและประกาศว่า ผมอยากให้ทุกคน enjoy และเชื่อในสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับ ผมโดนตบ ไม่ได้โดนแตะ พร้อมกับให้ทุกคนชูแก้ว ก่อนจะมีเสียงตามมาว่า แล้วเจ็บไหม ก่อนหน้านี้เอ็มได้ลงภาพใน Instagram Story ว่าตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ และกำลังเดินทางไปพักใจ ไม่ขอยุ่งกับโซเชียลสักระยะ มีอะไรติดต่อคนใกล้ชิดได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกระปุก .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ